แว่นอะไรแว่นอะไร
ใครก็ได้ไปอยู่มุมนู้นที อยู่หน้าฮอคนหนึ่งไม่ได้เหรอ
อ่าไป
โอ้ขวางอ่ะติดอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมขับฮอให้
เดี๋ยวรอแป๊บให้เขาขึ้นหมดก่อน
เดี๋ยวแป้งสับเลย
ไปพี่สีเดี๋ยวผมนั่ง
ฟันได้ไหมนี่
โอ้ยเดี๋ยวดิติดอ่ะ
<laughs> ฟันได้ไหมนี่แต่ละคน
อย่า เออ เอามาเร็ว
พี่อาม
นะ
ถ่ายคลิปเอาลงกลุ่มแชร์ไลน์เราด้วย
มาอยู่โอ้ เกือบไปแล้ว
ไปได้เปล่า
เรามาอยู่แกนกลางกัน้
เย โอ้ย
เย้
โอ้
<laughs> จะตรงว่า
โอ้ยตั้ม
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เกลียด
กูยิงที่ไหน
ใครยิงเอาบี
โอ้อะไรวะ
บี
เกียนอ่ะ
โอเค เฮ้ยไอ
โอเค go go
โก้โก้โก้ เอาตกเอา ไอ้
อ้าว
ซัมเมอร์อีกตัว
ซัมเมอร์อยู่สูงกว่าเพื่อน
ผมมีวิธีขึ้น
เหี้ยกูหลุดอ่ะเฮ้ยใครคว้าเครื่องบินอ่ะ
เฮ้ยนายกูปั่นเล่น
ใคร คว้าเครื่องบินดิ
ชมเมืองชมเมือง
เฮ้ย no no no
อะไรวะ
Blue team win.
ตายบู
โอ้โห
ใครอัดคลิปไปบ้าง
ไม่มีอ่ะ
อาชีพไว้อยู่อาชีพไว้
โอเคครับกลับละ